เห็นบอกว่ารางวัลที่ได้รับมาบอกอยากจะขว้างทิ้งเลยนะ
ใช่ค่ะพี่ชายก็โทรไปบอกแม่บอกว่า ลินดามันยั่วมากเลยนะเนี่ยอารมณ์เสีย แม่หนูก็บอกว่า ให้บอกมันว่า เอาที่ทับกระดาษของแม่กลับมาด้วย
ขอเอากลับมาทับกระดาษก็ยังดี
แม่บอกแม่อยากได้ที่ทับกระดาษแม่คืน
อยากได้ที่ทับกระดาษในที่สุดรับมากี่รางวัลนะฮะคราวนี้ไป
2ค่ะ
2รางวัล
อีกอันหนึ่งหนูบอกหนูไม่อยากได้รางวัลพวกนี้เอาไปหนูคืนเขาเลย
นี่ครับที่ทับกระดาษของแม่ สวยจะตาย Best Performance Award ก็คือลีลาท่าทางของเราดีบนเวที
ใช่ค่ะแล้วก็ เหมือนกับเขาจะให้ว่าภาพโดยรวมดีอันนี้จะดูจากการเก็บคะแนนตั้งแต่วันแรก
อ๋อทุกอย่าง performance ทุกอย่างไม่ใช่แต่เฉพาะลีลาท่าทางบนเวทีอ๋อ
ไม่ใช่บนเวทีตั้งแต่วันแรกเลยเข้าไปคุณทำงานสะอาดไหมคุณวางของเรียบร้อยไหม คุณเก็บของคือพื้นที่แอเรียของคุณเนี่ย
โดยรวม ทุกอย่าง
ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่แม้ว่าจะคุณแม่จะไปทับกระดาษก็ยังดีเพราะหนักดีครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอะไรนะฮะ
ระดับ 4ค่ะ
อันดับ 4 นะครับ Participation Prize นะครับเป็นอันดับ 4 ของการประกวดผมโลกเมื่อปีที่แล้วปี 2009 ของคุณลินดา
ค่ะ
ซึ่งคุณลินดาตั้งมั่นนะครับแม้ว่าสุขภาพของตัวเอง จะไม่ค่อยดีโน่นนี่นั่นอยู่มากมายแต่มุ่งมั่นว่าจะทำเพื่อชื่อเสียงของประเทศไทยต่อไปคราวต่อไปจะไปประกวดเมื่อไหร่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ปีนี้คงจะไม่ไปค่ะเพราะไม่มีผู้สนับสนุนอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีสปอนเซอร์
ใช่ค่ะ
โอ้ประกาศเลยครับตรงนี้ฮะสปอนเซอร์ ประกาศอยู่2อย่างเห็นบอกว่าแล้วเรื่องพ่อของเด็กก็ยังคงหาคนต่อไปอยู่หรือเปล่าฮะ
อันนี้ก็ ต้องแล้วแต่คุณแม่เลยค่ะเพราะแม่ก็บอกว่าไม่ไหวแล้วแม่คือแม่ไม่อยากให้มีแล้วเพราะเราอายุก็เริ่มมากขึ้น
อ๋อเหรอครับอ๋อคิดว่าจะอยากจะประกาศก็ประกาศตรงนี้ได้
โอ้จะลำบากนะคะเนี่ย
เอาลำบากเอาแต่สปอนเซอร์อย่างเดียวเอาแต่สปอนเซอร์อย่างเดียวกันแล้วกัน
ค่ะก็ถ้าถามหนูนะอยากให้มีคนช่วยส่งเสริมนะคือทุกคนจะมองว่าช่างทำผมเนี่ย
เออฮะ
ก็เป็นแค่งานเล็กๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ไปดูในงานที่หนูไปเนี่ย
ฮะ
มันยิ่งใหญ่มากมีคนเป็นพันคนเลยค่ะนักข่าวจากทั่วโลกก็มาหนูว่าถือว่าเป็นการประกาศ ศักดาว่าเราคือคนไทยที่มีความสามารถในเวทีโลกได้นะคะใครอยากจะช่วยหนูหนูขอร้องเลยค่ะว่า หนูอยากไปแข่งเพราะว่าหนูคิดว่าหนูก็ อายุ33แล้วนะคะหนูเหลืออีกแค่2ปีที่จะแข่งได้หนูพยายามจะเอาที่1มาให้ได้
อ่าฮะ
อย่างของถ้าเกิดในรูปที่เห็นงานถ่ายเนี่ยทุกคนก็จะมีทีมช่างแต่งหน้าเขาไปเลยนะคะนักข่าวช่างแต่งหน้าโอ้โหแบบว่าเขาไปกันที
ที่
40-50 คน
ครับ
พอประกาศไทยแลนด์วิ่ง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 เสียงเหมือนแมงวันอะ มีเพื่อนหนูอยู่2คนกับพี่ชายกับพี่สาวหนูอะมีอยู่4คนตบปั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 บอยู่ค่ะ เพื่อนนี่ก็เป็นต่างชาติด้วยนะคะแต่แบบเขาก็สงสารเราอย่างเงี้ยครับ
คุณลินดาบอกว่าแม้ว่าสุขภาพร่างกายจะเกิดมาแล้วก็ไม่สมบูรณ์แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องราวที่ใหญ่ เกี่ยวกับปัญหาของสุขภาพนะฮะเป็นปัญหาที่ใหญ่และล่าสุดก็มาเจอมะเร็งตรงนี้เองแต่ความมุ่งมั่นอย่างหนึ่งก็คืออยากเป็นแชมป์โลกให้ได้ก่อนอายุ 35คุณลินดาพูดหลังฉากกับเราบอกว่าอยากจะเป็นแชมป์โลกก่อนตายให้ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเห็นบอกเป็นประโยคใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้กำลังใจนะครับ
ค่ะ
เป็นคนป่วยที่ไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนป่วยเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
เป็นคนป่วยที่มีกำลังใจในการทำงานให้กับตัวเอง
ค่ะแล้วหนูก็ยังทำโรงเรียนอีกเพราะหนูคิดว่า
มีโรงเรียนสอนอีกด้วยนะฮะนอกจากมีโรงเรียนมีร้านด้วยเอาพูดประชาสัมพันธ์ร้านนิดหนึ่งร้านอยู่ตรงไหนฮะ
ค่ะหนูมีร้านอยู่ที่เอราวัณแบงคอกค่ะชั้น4
ที่ศูนย์การค้า
ค่ะเอราวัณแบงคอกค่ะชั้น 4ค่ะ Splendid by Linda ค่ะหนูเป็นคนทำงานเองทุกอย่าง
เอราวัณแบงคอก ฮะ ฮะ
ตัดผมเองทุกอย่างค่ะ
อืม
แล้วหนูก็ ด้วยความที่เราก็สุขภาพไม่ดีหนูก็เลยบอกแม่ว่าเราควรจะสอน คือคุณลุงกับคุณยายหนูว่าบอกว่าการที่เรียนหนังสือมากๆเนี่ยมันเป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมเหมือนกัน
อืม
แต่เราก็ควรจะทำบุญเพื่อลด สิ่งนั้นซะสอนให้คนรู้ในสิ่งที่เรารู้หนูก็เลยคิดว่าหนูควรจะทำโรงเรียนแล้วหนูก็สอน
อืม ครับ
ให้คนรู้เหมือนที่หนูรู้
ครับ
ถ้าเกิดต่อให้หนูเป็นอะไรไปคนนั้นก็จะได้กลับไปแข่งแทนหนูได้
ครับ
ความรู้สึกหนูนะคะ
ก็มีโรงเรียนด้วยนะฮะคนคนนี้แหละครับคนที่เกิดมาแล้วไม่สบายแล้วหมอบอกว่าไม่น่ารอดตั้งแต่เกิดจนกระทั่งมีอายุจนกระทั่งอายุ33ปีแล้วความมุ่งมั่นในการทำงานเปรียบเสมือนคนที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยหรือทำมากกว่าด้วยซ้ำไปก็น่าจะพูดได้นะครับเป็นคนที่มุ่งมั่น
ค่ะ
และก็มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำแม้ว่าจะมีโรคภัยติดตัวมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เจอโรคใหม่ขึ้นมาอีกแต่ก็ยังคงเป็นบุคคลที่น่า ติดตามผลงานและเชื่อแน่ว่าจะทำเพื่อประเทศไทยให้ได้ในที่สุดจุดหมายก็คือการเป็นที่หนึ่งในระดับโลกของการเป็นแชมป์ผมนะฮะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
หวังว่าคงได้และวันนั้นคงจะเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้ขอเสียงปรบมือให้กับหญิงมั่นหญิงเหล็กคนนี้ครับคุณลินดาวันอนงพิริยะปัญญาพรครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงได้กำลังใจจากการชมเรื่องราวของสุภาพสตรีท่านนี้นะฮะหญิงเหล็กคนนี้ผู้ที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองป่วยเลยแล้วท่านที่ไม่ได้ป่วยเป็นอะไรนั้นจะมัวท้อถอยกับการใช้ชีวิตไปทำไม พักสักครู่เดี๋ยวมาครับ